สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันกับพักนะคะ ที่ช่อง The Season บ้านแห่งฤดูกาลนะคะ พักจะให้เพื่อนๆดูสิ่งหนึ่งที่แปลกประหลาดมาก คือเมื่อวานนะคะ พักเดินผ่านมาเนี่ยสังเกตเห็นอะไรลูกกลมๆนะคะ ตอนแรกนึกว่าลูกอะโวคาโดนะคะ เขาจะมีเปลือกแล้วก็มีมีเปลือกสีขาวนะคะ เป็นครึ่งเหมือนกับกำลังเปิดนะคะ ก็ยังว่าเอ๊ะสงสัยนกคาบอะไรมาตรงนี้นะ ทีนี้ลองจับดูไม่ใช่มันนิ่มๆ แต่รู้สึกกลัวๆเนาะแปลกๆก็เลยเข้าบ้านไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ จนวันนี้เดินออกมาอีกรอบนึงเราก็สังเกตเห็นเนี่ยลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยตอนแรกนึกว่าเหมือนเปลือกผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆเห็นเปลือกเขาไหมคะ เปลือกข้างนอกเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เมื่อวานเนาะ อันนี้เป็นฝั่งข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ยัง ยังนิ่มๆอยู่นะคะ เนี่ยนิ่มๆอยู่ พักก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรก็เลยรีบไปล้างมือนะคะ กลัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เลยนึกขึ้นได้เดี๋ยวต้องมาอัดวิดีโอนิดนึงเนี่ยค่ะ จะเย็นมากเลยนะ ข้างในเป็น เป็นเนื้อ มันเหมือนเหมือนเห็ดนะคะ เมื่อกี้เลยให้แฟนดูรูปถ่ายรูปไป เขาบอกว่าน่าจะเป็นเหมือนกับพัฟบอล นะคะ เหมือนจะเป็นตระกูลเห็ดอะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่พักไม่แน่ใจ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะคะ เป็นหลักฐาน แล้วพักมั่นใจว่าพักเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนนะคะ เมื่อ เมื่อเป็นเดือนๆแล้วนะคะ คือไม่ใช่ครั้งแรกอะเคยเห็นผ่านตามา ยังว่าเอ๊ะนกคาบอะไรมากินนะ ก็ไม่ได้เอะใจนะคะ ก็เดินไปเดินมาอยู่ จนกระทั่งเมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้ที่พักเอะใจมากนะคะ เลยต้องมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะคะ ประมาณนี้เลย เพื่อนๆท่านไหนทราบนะคะ ช่วยพิมพ์บอกพักด้วยนะคะ จะได้เป็น ความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวพักขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พักจะไปโพสต์ถาม พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มเห็ดหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าอยากรู้มากว่าคืออะไร นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เขาขึ้นในกระถางต้นไผ่พักนะคะนี่ จะมีกระถางไผ่อยู่ประมาณ สี่ห้ากระถางนะคะ ประมาณนี้นะ